นายนายฤทธิ์จำเล ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ มอบหมายให้นายสุชีพพัดทอง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง และสมาชิก พร้อมด้วยนายสรัญพงษ์ฟุ้งเกียรติ รองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ รักษาการแทนเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ เข้ายื่นหนังสือขอความกรุณาเร่งรัดเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสี่ และพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้มีการตราพระราชกฤษฎีกา ประกาศใช้พื้นที่ดังกล่าวให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดระนอง ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ณ ศูนย์วิจัยป่าชายเลนจังหวัดระนอง หมู่ที่ สี่ บ้านล่าง ถนนเพชรเกษม อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง และในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ช่วงเช้าเวลา เก้าโมง เข้ายื่นหนังสือต่อนายสมภาสนินพันธ์ ที่ปรึกษาสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี ขอความกรุณาเร่งรัดแก้ไขปัญหาพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดระนอง ณ ศูนย์การศึกษาจังหวัดระนอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ตำบลหงาว อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง และในช่วงบ่ายวันเดียวกันเวลา สิบสี่ นาฬิกา เข้าร่วมต้อนรับและยื่นหนังสือต่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องขอความกรุณาเร่งรัดเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง มาตรา หกสิบสี่ และพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีให้มีการตราพระราชกฤษฎีกาประกาศใช้พื้นที่ดังกล่าวให้ถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ยินดีที่จะช่วยเหลือและประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดระนองต่อไป